สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ช่อง Arnold Property ค่ะ วันนี้แอมพาทุกคนมาที่ซอย 112 นะคะ ซึ่งตรงที่แอมอยู่เนี่ยค่ะ เป็นรีสอร์ทหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะ ห่างจากตัวเมืองเนี่ยแค่ประมาณ 7 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ตัวรีสอร์ทนะคะ ตึกทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณ 8 ตึก แต่ละตึกจะมี 4 ห้อง 1 ห้องเนี่ยจะอยู่ที่100 ตารางเมตรนะคะ เจ้าของเนี่ยค่ะเขาทำปล่อยเช่ารายเดือน ซึ่งตอนนี้เจ้าของต้องการที่จะขายต่อ หรือว่าต้องการที่จะปล่อยให้เช่านะคะ ซึ่ง พื้นที่ทั้งหมดของรีสอร์ทตรงนี้จะมีทั้งหมด 5 ไร่กับอีกครึ่งหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลัง ซึ่งยังเป็นที่ว่าง ซึ่งยังสามารถก่อสร้างตึกอีกได้นะคะ แล้วก็ที่เราเห็นข้างหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งจะเป็นส่วนกลางไว้ให้คนเช่าหรือลูกบ้านใช้งานกันนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยค่ะน่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนนะคะ ราคาขายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่150 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ราคาเช่านะคะ จะอยู่ที่ 800,000 ต่อเดือนนะคะ ซึ่งเขาสนใจที่จะปล่อยเช่าเนี่ยระยะยาว ถ้าเกิดว่าต้องการดู property หรือว่าเยี่ยมชมนะคะ ติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ